สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการ rebound นะครับเอาตั้งแต่พื้นฐานเลยเนาะ ไปดูกัน อย่างแรกเมื่อเกิดการ rebound นะครับเราจะต้องสังเกตสีฟ้าๆที่อยู่ใต้ลูกบาสนะครับนั่นคือจุดที่ลูกบาสจะตกถึงพื้นนะครับเราต้องพยายามเข้าใกล้จุดนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ rebound นะครับ สมมุติพยายามอยู่แบบใกล้ๆก่อนแต่ว่าไม่อยู่แบบใกล้มากนะครับ กระโดดตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับเห็นปะ อย่างน้อยเนี่ยต้องพยายามให้อยู่ใต้ลูกมากที่สุดนะครับแม้ว่ากระโดดไม่ได้ก็ตามนะครับบอลก็ตกใส่มือเราอยู่ดีเนาะ พยายามอยู่ใต้ลูกให้ได้มากที่สุดนะครับหรือเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องอยู่ใต้ก็ได้นะครับสำหรับเซนเตอร์บางตัวหรือว่า power forward เนี่ยจะมีพรสวรรค์การ กระโดดเฉียงอยู่แล้วนะครับ หรือแม้แต่ตัวมันเนี่ยก็กระโดดเฉียงอยู่แล้วล่ะนิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับต้องใต้ลูกมากเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไปไม่ทันนะครับวิ่งช้านะครับสำหรับเซนเตอร์วิ่งช้าถ้าจะให้วิ่งไปหาจุดที่บอลตกไกลๆเลยเนี่ยแล้วเราไม่พึ่งการกระโดดเฉียงเนี่ยจะไปแค่ตรงนั้นจุดเดียวก็คงจะสู้ power forward ไม่ได้เช่นซากุระงินะครับ สู้ไม่ได้แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวผมมากระโดดให้ดูแล้วกันนะครับแบบ ง่ายๆเลยอันนี้คือเบสิกเลยนะครับ พยายามไปจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วก็กระโดดในจังหวะที่ลูกนั้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับมันก็จะหย่นลงมานะ หากเรากระโดดไวเกินไปเนี่ยก็ไม่สามารถคว้าลูกได้นะครับแม้ว่าตำแหน่งจะดีเห็นปะ แต่แม้ว่าตำแหน่งจะดีแต่ถ้าลูกมันยังไม่หล่นลงมาเนี่ยยังอยู่ที่สูงเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะคว้าลูกได้นะครับ ซึ่งในเกมจริงเนี่ยผมจะใช้ตัวละครอุโอซึมิจุนนะครับจะมีพรสวรรค์การ rebound แบบเฉียงตัวนะครับแล้วก็เมื่อเรา rebound ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะกระแทกคู่ต่อสู้ให้เสียหลักนั่นเองอันนี้คือข้อได้เปรียบของจุนนะสำหรับ rune ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะลอกตามเนี่ยเอาแค่ด้านบนนะครับด้านล่างค่อยว่ากันนะ เพราะว่าผมใช้แบบ พอมีพอกินนะครับมีอันไหนก็ใช้อันนั้นไปก่อนนะแต่ว่าเซต rune เนี่ยจะเป็น rune ที่ไม่มี status เรื่องพลังเลยนะครับจะพึ่งแค่โบนัสเอาปะทะเท่านั้นจาก rune เลเวล5นะครับก็คือเป็นการเบียดนั่นเองเบียด เพิ่มแต้มการเบียดชนะนะครับจะมีแค่นี้นะครับเรื่องพลังไม่มีเลยนะครับ ผมใช้ค่าพลัง การบล็อกการเบียดต่างๆเนี่ยมาจาก status ของมันล้วนๆเลยนะครับไม่ได้เพิ่มจาก rune เลยนะเราไปดูในเกมกันเลยครับผม ถ้าตัดไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะดูงงนะครับผมก็เลยเอาทั้งเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวมา stop แล้วก็ดูกันว่าช่วงไหนจังหวะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมฝั่งผมเนี่ยมีตัวตำแท่นตัวเดียวคือจินนะครับแล้วก็ซากุมา rebound นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมี2ตัวด้วยกันนะครับคือฟูจิมะกับรุคาวะนะครับ ส่วนเซนเตอร์เป็นอาคางินะครับ เทคนิคที่1นะครับเราจะต้องรีบไปยังจุดใต้แป้นให้ได้ไวที่สุดนะครับหากมีคู่ต่อสู้รออยู่ตรงนั้นเนี่ยเช่นอาคางิในภาพนะครับ เราจะต้องเบียดสู้กับมันจะเบียดไปทางไหนนั้นนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเข้าเบียดซ้ายหรือขวานะครับเราต้องพยายามทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยออกห่างจากใต้แป้นให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเราจะได้วิ่งไปถึงจุดที่ลูกตกเนี่ยก่อนฝั่งตรงข้ามนะครับมโนไว้ก่อนเลยว่าถ้าลูกหล่นในบริเวณใต้แป้นเนี่ยฉันจะต้องไปถึงก่อนมันประมาณนั้นนะครับแต่ถ้ากระดอนไปอยู่แบบไกลมากๆเลยเนี่ยก็นั่นแหละครับปล่อยครับวิ่งไม่ทันครับโคตรเต่าเซนเตอร์เต่ามาก ในภาพช้านะครับผมเป็นฝั่งที่เบียดแพ้นะครับ อาจจะเป็นเพราะแรงสูงแล้วรูนยังไม่แน่นนะครับเบียดแพ้นะครับแต่ดวงเข้าข้างผมครับลูกบาสมัน เด้งมาทางซ้ายมือนะครับทำให้จุดที่ผมยืนเนี่ยได้เปรียบกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ถ้ามันไปทางขวาล่ะแน่นอนครับผมเสียลูกนี้ไปนะครับ อ้าวงงเลยดิ อยู่ก็ไกล เขา standby ตรงนั้นก่อน ถ้าไปโดนเบียดทางซ้ายมือแน่นอน แล้วเราทำไมเราได้ลูก <laughs> ผมก็งงหน่อยๆนะครับแต่พอมาดูภาพช้าเนี่ยผมเนี่ยไปในจุดที่เป๊ะกว่าเขานะครับและกระโดดก่อนเขานิดนึงจริงๆนะนิดเดียวครับส่วนเขาเนี่ยนอกจากกระโดดช้ากว่าผมนิดนึงแล้วเนี่ย <laughs> นิดหนึ่งมันไม่มีผลอะไรหรอกมันนิดนึงอ่ะนอกจากเขาโดดช้ากว่านิดนึงแล้วเนี่ยตอนที่กำลังจะกระโดดเขาเผลอหันหลังครับเขาเผลอหันหลังนะครับหันหลังแล้วก็กระโดดหันมาอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามีผลนะตรงนี้อย่างเช่นเราจะตบลูกดังของลิงเนี่ยถ้าเราไม่หันไปมองมันเราก็ตบไม่ได้ใช่ไหมทั้งที่โดดเป๊ะทุกอย่างนะครับก็แค่ไม่มองมันอะทำไมตบไม่ได้ rebound ผมก็ว่าเหมือนกันนะครับหันหลังให้จุด rebound แล้วก็ตอนกระโดดเนี่ยไม่ได้หันหน้ากลับมานะเขากระโดดทั้งที่เขายังหันหน้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อุ๊ฟ อันนี้พลาดนะครับมันก็ดวงอะนะโทษอะไรไม่ได้หรอกครับ เทคนิคที่2ครับผมไม่ต้อง rebound ครับ ทำอย่างเดียวครับขัดแข้งขัดขาเซนเตอร์ฝั่งตรงข้ามจะเหมาะกับเซนเตอร์หรือว่า power forward ที่ไม่มีแรงที่ไปเบียดสู้กับเขานะครับก็ให้เพื่อนไปขัดแข้งขัดขามันนะครับไม่ให้คนที่จะ rebound ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเดินสะดวกนะครับอย่างเช่นในภาพตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะไปเบียดอาคางินะครับเพื่อให้พื้นที่แก่ซากุระงิ rebound ได้สบายขึ้น ส่วนลูกที่ไปไกลๆเนี่ย ซากุจะได้เปรียบมากครับ วิ่งไวๆนะครับ ถ้ามีทีมที่เหมาะแบบนี้นะครับอย่างเช่นผมเล่นเซนเตอร์แล้วก็มีซากุมาช่วย rebound อีกแรงนึงเนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามมีแค่ใต้แป้นตัวเดียวเนี่ย ก็ขัดแข้งขัดขาแม่งอย่างเดียวเลยครับ ขัดมันครับ กระแทกให้มันเสียจังหวะนะครับ <laughs> ส่วนการ rebound ของซากุนะครับ เขาไม่สามารถที่จะเบียดสู้ใครได้เลยนะเนื่องจากผอมแห้งมากนะในเกมเป็นตัวที่ดูผอมแห้งมากๆนะครับก็ต้องพึ่งพรสวรรค์นะครับการวิ่ง แล้วก็การกวาดบอลเหนือหัวนะครับ สำหรับคนที่เล่น main ซากุระงินะครับการ rebound เนี่ยจะแตกต่างจากเซนเตอร์ไม่สามารถไปรอใต้แป้นได้นะครับถ้าคู่ต่อสู้เบียดใส่เราเนี่ยเราก็แพ้ขาดลอยแน่นอนครับเพราะอย่างนั้นต้องอยู่ห่างจากเซนเตอร์ระยะหนึ่งนะครับและเมื่อจะเกิดการ rebound เนี่ยเราก็กด skill วิ่งได้เลยครับพรสวรรค์ของมันเนี่ยจะ combo กับการวิ่งนะครับก็คือเมื่อวิ่งแล้วเนี่ยแล้วกระโดด rebound เนี่ยพรสวรรค์การกวาดบอลเหนือหัวเนี่ยจะทำงานนะครับก็คือมันจะยื่นแขนขึ้นไปเหนือหัวนะครับแม้ว่าจะกระโดดพร้อมกับเซนเตอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับซากุระงิก็มีโอกาสที่จะได้บอลมาซากุระงิฝั่งผมเนี่ยจะพยายามวิ่ง ไม่ให้ตัวเนี่ยไปชนกับเซนเตอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็อ้อมไปกระโดดคว้าบอลนะครับเขาไม่ได้กระโดดในจุดที่บอลตกแบบเป๊ะๆนะครับเขาพึ่งการกระโดดเฉียงตัวนะครับแบบพุ่งเฉียงตัวไปนะครับมันจะมีความพริ้วอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับสำหรับซากุระงินะครับและมันก็จะทำการกวาดบอลจะมีแบบท่าเหมือนกับเอามือข้างหนึ่งเนี่ยโอบบอลเหนือหัวไว้นะครับนั่นคือพรสวรรค์ของมันครับ และอีกตัวนะครับเซนเตอร์ฮานากาตะนะครับไอแว่นเขียวนั่นเองนะครับการ rebound ของมันเนี่ยทำได้แค่ไปอยู่ในจุดที่ ได้เปรียบที่สุดนะครับ ถ้าเจอกับซากุเนี่ยสามารถเบียดซากุได้นะครับ เพราะมันตัวใหญ่กว่านะครับ พรสวรรค์ด้าน rebound ของมันจะมีการใช้ skill วิ่งนะครับ หากเราใช้ skill วิ่งในขณะที่กำลังวิ่งไป rebound เนี่ยจะทำให้กระโดดได้สูงขึ้น และมีโอกาสได้บอลก่อนคู่ต่อสู้นั่นเองครับ ก็จบแล้วครับสำหรับการสอนเทคนิค rebound นะครับ มีแค่ 2 เทคนิคนี้แหละ ผมก็คิดไม่ออกละ ใครมีเทคนิคอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ และหากใครที่อยากจะดูการ rebound หลายจังหวะหลายมุมมองเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดมาแถมให้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องรีวิวตัวละครนะครับ ในอนาคตเนี่ยจะมาทำการรีวิวตัวละครที่อยู่ใต้แป้นนะครับ เช่นเซนเตอร์หรือว่า power forward นะครับซากุระงิอะไรอย่างนี้นะฮะ ยังไงก็ขอคนละไลค์คนละ subscribe นะครับ แชร์ด้วยก็ดีใหญ่เลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
バスケットが好きなの。